ตอนนี้เราได้ทำ quest โลกใดๆก็ตามที่มีชื่อเสียงประจำเผ่าของทั้งสามเผ่าใน patch ห้าจุดศูนย์ และจุดหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือตอนนี้ทุกเผ่า
子供たちは今頃どうしているだろうか。
เลเวล ขึ้นสี่ max
ま、
หมดทุกเผ่าแล้วนะทั้งสามเผ่า
好きにすればいい。
ทีนี้อ่ะ เดี๋ยวในคลิปนี้และอีกเก้าคลิปต่อไปรวมกันเป็นสิบคลิป เราจะมาริเริ่มทยอยเล่น quest โลก ซึ่งอยู่ในหัวข้อใหญ่ที่เหมือนกับเป็นกรอบ Grand Quest ที่ชื่อว่าเส้นทางของผู้ถูกเลือกโดยมังกร แต่ว่ามันจะไม่ใช่ Grand Quest ที่ว่าต้องทำนานๆ หรือว่ามีเนื้อเรื่องอะไรที่มันซับซ้อนเว่นเวอร์ไม่ใช่ขนาดนั้น มันเป็นกรอบใหญ่ก็จริง แต่มันจะประกอบไปด้วย quest ย่อยทั้งหมดสิบ quest ที่ทำแป๊บเดียวเสร็จไม่นานบาง quest สิบนาที สิบห้านาที มากสุดก็ครึ่งชั่วโมงอะไรมาเนี้ยเท่าที่ผมเห็นเห็นมานะ ซึ่งเนื้อหาของ quest เหล่านี้เนี่ยหลักๆมันจะเป็นเกี่ยวกับการที่เราออกไปประจนภัยหรือสำรวจโลกกว้างกับไพมอน แล้วก็ไอ้เจ้าตัวเล็กที่แล้วแต่ว่าใครจะตั้งชื่อว่าอะไรอย่างของผมก็กราดอนนะนะ
私に報告か？うん、聞こう。
แล้วก็อาจจะบังเอิญพบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆระหว่างทาง ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ซึ่งอ่ะอันนี้จะเป็น quest แรกที่เราจะมาทำกัน ผมจะทำไล่ลำดับจาก เออที่มันเรียงมาให้ มันเรียงจากอะไรก็คือผมมี ไอ ดี รองใช่ไหม ผมลองรับ quest ทั้งหมดเนี่ยสิบ quest อะรับทีเดียวแล้วยังไม่ทำรับให้มันคาไว้ใน list ใช่ไหมแล้วก็มาดูว่า quest ไหนมันเรียงจากหนึ่งถึงสิบแล้วเดี๋ยว ไอ ดี ไอ ดี หลักอันเนี้ยที่ผมทำคลิปอะผมจะทำตามลำดับนั้น และนี่ก็คือสถานที่แรกที่เราจะทำ quest โลกที่ว่าก็มีผู้หญิงคนหนึ่งจากเผ่าเอิมมองไกลๆไม่เห็นชุดอะแต่น่าจะน่าจะเผ่าพงพิดานหรือไม่ก็แถวๆโซนนี้แหละ ที่เป็นเขตของเขาอะเขาก็นั่งกินลมชมวิวอยู่ แล้วก็มีเพโลคูลัสรออยู่อันนึง แต่ว่าไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นสำคัญตรงที่ว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของ quest แรกของเราที่เราจะทำในหมวดหมู่ของ quest ที่ชื่อว่าเส้นทางของผู้ถูกเลือกโดยมังกรนั่นเองอ่ะท่านพ่อเขารอแล้วครับ งั้นก็ไปอย่าปล่อยให้เขารอไปดู intro
Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. I'm talking trips to
โอเค ทีนี้มา เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บเพโลคูลัสอันนั้นที่อยู่กลางอากาศสักเล็กน้อย
風よ散れ。
เพราะว่าไหนๆมันก็อยู่ในระยะสายตาเราแล้ว เดี๋ยวพอลงไปข้างล่างแถวๆนี้มันจะมี dialogue ขึ้นครับ อ่ะเก็บปุ๊บ เก็บแล้วผมยังไม่ mark นะ เผื่อว่าระหว่างลงมามันโดน dialogue กระชากพอดี อ๋อ แต่งตัวเหมือนเผ่าเหล่าวาลีเว้ย เออ แล้วมาอยู่อะไรตรงเนี้ย พี่ พี่สาวชื่อ เอ่อ จุยปะ จุยเปียะ จุยเปียะป่ะ ใช่ป่ะ เราชื่อจุยเปียะใช่ป่ะ อ่า ซึ่ง <coughs> สามารถ trigger กับเขาได้ด้วยการคุยนี่เอง เออ ผมก็ลืม ตอนแรกนึกว่าจะโดนกระชากเข้า ไม่ใช่ครับ เราต้องไปคุยกับเขา นี่ค่าเข้าอ่ะสามร้อยโมด้านะ เอ่อลดให้หน่อยได้ไหมอ่ะหรือว่าจะมาตบตีแย่งชิงกันนะ นี่คนปกติเขาไม่ต่อรองกันแบบนี้หรอกนะปกติปะเนี่ยน่าจะไม่ค่อยปกตินะ นี่เป็นราคาที่สมาคมวิจัยมรดกแห่ง Saurian กำหนดไว้ต่อรองไม่ได้หรอกเท่าที่ฉันรู้อ่ะที่นี่เป็นสถานที่ขุดสำรวจที่ราคาถูกที่สุดแล้วเพราะเปิดมาตั้งนานแล้ว แต่ตอนเนี้ยก็มีนักฝันอย่างพวกเธอมาเสี่ยงโชคเป็นครั้งคราวเหมือนกัน ไม่แน่นะบางทีคนก่อนหน้าเป็นร้อยเป็นพันอาจจะไม่เห็นค่าของมันพลาดสิ่งที่ดูเหมือนธรรมดาธรรมดาแต่จริงๆแล้วเป็นสมบัติ Saurian สุดล้ำค่าที่มีมูลค่ามหาศาลก็ได้ แต่คนที่ยอมจ่ายสามร้อยโมราเพื่อความฝันที่งดงามเนี่ยมันก็มีอยู่เยอะเลยนะ เธอเองก็เชื่อว่าตัวเองน่ะเป็นคนที่โชคดีไม่เหมือนใครใช่ไหมล่ะ โอ้ไม่เป็นไรหรอกเรามีกราดอนอยู่เดี๋ยวมันก็งมสมบัติมาให้เราเองแหละ ไม่งมก็ดมอ่ะสักอย่างหนึ่งกราดอนก็อยากไปเสี่ยงโชคเหมือนกันเหรอ ดูท่าทางจะสนใจมากเลยนะเนี่ยฮ่าแค่สามร้อยโมล่าเองอ่ะให้ม่อนออกให้ก็ได้เนี่ยม่อนใจดีสปอร์ตกทมไง แค่สามร้อยโมล่าก็ซื้อความหวังได้สามส่วนแล้วนี่ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะเนี่ย งั้นก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะ และนี่ครับก็คือจุดเริ่มต้นของ quest ย่อยที่ชื่อว่าสมบัติและนักสะสม ผมจะเรียกว่าเป็น quest ย่อยกันแล้วกันนะเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวพอผมกด J ดูใช่ไหมเราจะเห็นเลยว่ามันจะอยู่ในกรอบ quest อันเนี้ยที่เป็นหัวข้อใหญ่ถูกปะก็ชื่อเนี้ยที่ผมพูดไปเลยเส้นทางของผู้ถูกเลือกโดยมังกรแล้ว quest ที่เรารับอยู่ตอนเนี้ยชื่อว่าสมบัติและนักสะสมซึ่งมันเป็น quest ย่อยที่เราเพิ่งรับไปตะกี้นี้แล้วมันจะมี quest แบบเนี้ยรวม quest นี้แล้วอีกทั้งหมดสิบ quest ด้วยกันอ่าพอทำเสร็จครบจบอะไรเนี่ยก็ได้โมล่าได้ Primogem ได้อะไรเป็นรางวัลก็แล้วแต่ quest ไปซึ่ง quest มันก็จะเป็นอารมณ์แบบเหมือนเป็น mini event หรือเป็นเอ่อเหตุการณ์สั้นๆเล็กๆที่แบบว่าเราไปอย่างที่บอกครับไปผจญภัยระหว่างทางแล้วก็ได้เจอโดยบังเอิญอะไรเงี้ยไปไขปริศนาไข puzzle แล้วก็
仕掛けの術は実に奥が深く、
อ่าแก้ไขปัญหาเหล่านั้นร่วมกันแล้วก็ได้รางวัลตอบแทน quest นั่นเอง
興味の尽きない技術であり、
ซึ่งสำหรับเนื้อหาของ quest นี้ก็น่าจะนั่นแหละครับเกี่ยวกับการลงไปข้างล่างแล้วก็หาสมบัติ
一言二言で説明できるようなものではない。だが毎回この話をすると、
ซึ่งก็น่าจะมี puzzle ให้เราแก้สักนิดหน่อยโอ้ยไม่ยายพูดแทรก
皆が眠そう。
ไปลองเสี่ยงโชคที่สถานที่ขุดสำรวจ ให้เราไปเสี่ยงโชคที่สถานที่ขุดสำรวจสมบัติ Saurian กันเถอะอ่ะแล้วผมขออนุญาตพับจอเพื่อมา mark ไอ้เจ้าเอ่อไพโรคูลัสที่ผมโดดเก็บกลางอากาศตะกี้นี้แล้วก็ข้างล่างเหมือนมัน spoil ใน quest เห็นป่าวว่ามันจะมีกล่อง Precious อยู่ใบหนึ่งแล้วก็น่าจะมีน้องโมเนตู้ด้วยน้องดึกดุยอ่ะอ่ะเดี๋ยวลงไปกันเลย
するのはなぜであろう。
quest มันจะสั้นนะเอาจริงพวกเนี้ยสิบ quest อะสั้นหมดเลยทำแป๊บเดียว เนี่ยดูจากข้างล่างก็ทางไม่ลึกไม่อะไรเห็นไหมทางมันจะแคบๆอ่า ไหนดูซิเราต้องทำอะไรน้องน้องทำอะไรอ่ะ อ้าว อ๋อน้องก็จะมาสำรวจตรงนี้ใช่ไหมน้องมีอะไรในในกรงนี้มีอะไร มีอะไรอ่ะ อ๋อเราต้องเก็บไอโฟจิตันนี้ก่อนใช่ไหมแล้วเราก็จะเจอไอเบาะแสตรงนี้ อ่าขุดไม่เจออะไรเลยจริงๆด้วยแฮะ ไม่เป็นไรกราดอนพยายามต่อไป สู้เว้ย อ่ะเดินไปข้างหน้าตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรละ ทางไม่ลึกนะ คือถ้าทางมันลึกจริงๆอ่ะมันน่าจะมีแผนที่ใต้ดินให้ การที่มันไม่มีเนี่ยแสดงว่า map มันเล็กครับ อืม เพราะปกติลงมาอย่างเงี้ย ถ้ามันมีมีเรื่องมีราวจริงๆอ่ะมันต้องมี map แล้วถูกปะ เว้นแต่ว่าคุณจะย้อนกลับไปตอน patch สามอะนะ สมัยที่แบบลงพีระมิดสุไม่รู้แล้วมันไม่มี map ใต้ดินไอ้เหี้ยกูระทมสัตว์เลย อ่า มีไอ้นี่ให้ด้วย เอ่อ แปลงร่างได้ แต่จริงๆก็ไม่จำเป็นปะ หรือไงอะ เรา เรายิงเอาได้ไหมอะ โอ้ ไม่ได้เว้ย ตรงนี้มีอะไรไหมน้อง มีอะไรปะ ต้องขุดไหม ไม่มี เดี๋ยวนะชิบหายแล้ว แล้วกู กูซนยิงถังทิ้งไปแล้วด้วยเด็ แต่มันตีเอาก็ได้ปะ อ้าวน้องทำไมอะ ไหนดูดิน้องเขาจะขุดอะไรขึ้นมา อ่า อ่ะ เดี๋ยวคืนร่างเดิมมาดีก่อน เผื่อ เผื่อมันบั๊กไดล็อกไม่ trigger อะไรเงี้ย ผมคิดมาก ไม่มีอะไรเลยอ่ะ พื้นใต้ดินตื้นๆไม่ได้ต่างจากข้างนอกเท่าไหร่เลยอ่ะ ก็นะ quest เล็กไอมอน อย่าคิดเยอะ อ๋อ เรา Saurian ตีได้ไม่ต้องใช้ถังก็ได้ อะไร น้อง อ๋อ น้อง น้องตามเรามา ก็คือมีทางนี้ มี นี่ไง น้องขุดอันนี้ให้หน่อย ขุดนี้ให้หน่อย ตามคู่ Saurian ไป นี่ไงก็อยู่เนี่ย น้องขุดให้หน่อย ใช่ไหม มันต้องเป็นสวิตช์อันนี้ถูกปะ อ้า นี่ไง อืม ดูเหมือนจะเป็นอุปกรณ์ของกลไกอะไรสักอย่างนะเนี่ย ใช่ ดูก็รู้แล้ว นี่ไง เปิดประตู อ่า เราออกมาตรงนี้ อุ้ย ของดี ลุกปะมึงอะ เดี๋ยวลุกแน่นอนนะ layout อย่างเงี้ยไม่รอดหรอก แม่งวาง layout ซะเด่นเลย ไม่เหมือนฉากเลย กดจิตสัมผัสธาตุดูก็รู้แล้ว เดี๋ยวก็ลุก อ๋อ ต้องดึงไอ้นี่ออก มา ออกมานี่ มึงจะลุกจังหวะไหนอะ ดึงเซ็งกูจัง จะลุกก็ลุก อ่า โมเนตูออกมา แล้วก็ อ้อ เราก็ต้องดึงไอ้นั่นอีกรอบ เพราะว่ามันไปขวางทางน้องโมเนตู ใช่ไหม อ่า เรียบร้อยแล้ว บรรจุ เอ๊ะ มีเสียงอะไรบางอย่างเริ่มทำ อ้าย ระวังข้างหลัง หลังเข้า โอ้ยเหี้ย
直律令呪言。
โดนจังหวะเปลี่ยนตัวพอดี
却下す。
มึง มึง มึงกล้าดียังไง กล้าดียังไง ชอบจังเลยเล่นอย่างเงี้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ทำไมหน้าตามันเหมือนลูกโบลิ่งเลย ลูกบอลเล็กๆเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นชิ้นส่วนหรืออะไรสักอย่างอ่ะ นี่ แกชอบอันนี้ไหมอ่ะ เอ้ย สีมันสวยอยู่นะ ชอบชอบ ถึงจะไม่ใช่ของที่ขุดเจอ แต่ยังไงก็เจอที่เนี่ย ไม่แน่มันอาจจะมีมูลค่าสูงมากก็ได้นะ ไม่ใช่ว่ามันตกมาจากไอมอนตัวตะกี้เหรอ ไปถามตอนออกจากที่นี่กันเถอะ เอ้า มันคืออะไรเลยยังไม่รู้เลย เก็บมาซีซัวมึงไอ้ห่า เออช่างเหอะก็สมเป็นนักผจญภัยดีแหละ โอเค ทีเนี้ยตะกี้เราเจอโมเนตูใช่ไหม เขาก็จะบอกว่า อ่า เราต้องดึงอะไรก็ว่าไป เดี๋ยวไอเชี่ยอโมกุสไอสัตว์และตูดอย่างใหญ่ อะไรของมึงเนี่ย อ่ะ เราก็ mark โมเนตูนี้ไปก่อน แล้วก็ข้างบนตะกี้เราจะเห็นแล้วแหละว่า พอเราตีมอนตัวตะกี้เสร็จปุ๊บอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมี หีบ precious ให้เราเก็บข้างบนนี้นั่นเอง ก็แล้วกูจะเสียเวลาปีนทำไมวะเนี่ย เราก็สิงจบละเอ้ยสิงดิ กดไม่ติด เออ กดผิด จะกดตัวทีไปกดเลขห้า เออ นี่แหละใบนี้แหละที่ที่หมายถึง อ่า แล้วก็เก็บแล้วก็ mark เนาะ เก็บแล้วก็ mark แล้วเราก็กลับขึ้นไปข้างบน วิ่งย้อนทางนี้เลยแหละ เดี๋ยวเราไปถามจุ๋ยเปียดีกว่าว่าไอ้นี่มันคืออะไรไอ้จุ๋ยเปีย รู้ปะเนี่ย ข้างบนเรา เดี๋ยวนะ เราจะดึงตัวเองขึ้นไปข้างบนยังไงอะ ผมจำทางไม่ได้แล้วบ้างนะ อ๋อ นี่นี่นี่ใช่ป่ะ ไม่ใช่ ทางไหนวะ ลืม อ๋อ นี่นี่ ทางนี้ทางนี้ อย่านะ อย่าล้อเล่นกับระบบ อย่าล้อเล่นกับระบบที่เรียกว่า six D N คนหลงทางครับ ชื่อโลโลโนอาโซเล็กไม่ได้มาเพราะโชคช่วย อ่า นี่ไง เอาแล้วมึงซูมขึ้นฟ้าอะไรของมึงเนี่ย เอาเป็นยังไงบ้างล่ะ อ่า คือว่าเจ้ากราดอนมันเจอเจ้านี่อ่ะ ไหนดูหน่อยสิ อืม มันไม่ใช่ของที่พบได้ยาก แต่ก็เป็นของที่หายาก สภาพสมบูรณ์ดี ลวดลายโฟจิสตันที่ไหลผ่านก็ยังเห็นได้ชัดเจน อืม ถ้าฉันให้หนึ่งหมื่นโมราพวกเธอจะขายเจ้านี้ให้ฉันไหมล่ะ เอ๊ะเอ๊ะหรือว่าพวกเราจะเจอสมบัติ Saurian สุดล้ำค่า ที่มีมูลค่ามหาศาลจริงๆอ่ะ มึงไอ้มอดหมื่นเดียวเอง กูมีเป็นล้าน ฉันรู้อยู่แล้วว่ากราดอนเป็นเจ้าตัวเล็กที่เก่งสุดๆ แถมนำโชคดีมาให้พวกเราด้วยอ่ะ ไม่ ของสิ่งนี้ไม่ได้มีค่าอย่างที่เธอคิดหรอก ถ้าเอาไปประเมินที่สำนักงานใหญ่ของสมาคมวิจัยมรดกแห่ง Saurian แล้วก็ จากการประเมินของฉัน มันมีมูลค่าไม่เกิน ห้าพัน โมราเท่านั้นแหละ ฉันไม่มีทางหลงกลหรอกนะอย่ามาหลอกกันซะให้ยากเลย ถ้ามันมีมูลค่าแค่ ห้าพัน โมราจริงๆอ่ะ แล้วคุณจะยอมจ่ายเป็นหมื่นโมรามาซื้อมาทำไมอ่ะ ขาดทุนตั้งห้าพันแน่ เพราะว่าฉันน่ะชอบลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของมันมาก แม้ว่าในสายตาของคนอื่นมันจะไม่ได้มีค่ามากนัก แต่ฉันก็ยินดีที่จะเสียเงินเพิ่มเพื่อให้ได้มันมา เออแล้วเขาตอบหน้านิ่งมากเลยเนี่ย คือดูไม่เหมือนต้มตุ๋นเลย จะพูดว่าแบบเป็นนิสัยแปลกๆ หรืออาจจะพูดว่าเป็นนิสัยของนักสะสมอย่างฉันก็ได้ อืม พูดแบบนี้ก็พอเข้าใจได้อยู่นะ แถมเทียบกับค่าเข้าสถานที่ สามร้อย โมล่าแล้ว หนึ่งหมื่น โมล่าก็ถือว่าเยอะมากเลยนะ สำหรับเราก็ได้กำไรตั้ง สามสิบสาม เท่าอ่ะ งั้นพวกเราจะเอามันไปแลกกับ หนึ่งหมื่น โมล่างั้นเหรอ กราดอนดูท่าทางไม่เต็มใจเลยนะ แกอยากเก็บไว้เองงั้นเหรอ เออยังไงไอ้กราดอนมันก็เป็นตัวที่เจอนะ หรือว่าบางทีน้องอาจจะอยากเป็นนักสะสมเหมือนกัน ในเมื่อกราดอนไม่เห็นด้วย งั้นพวกเราเก็บเอาไว้เองดีกว่า ดูเหมือนว่าพวกเธอจะให้ความสำคัญกับกราดอนมากกว่าโมราสินะ แน่นอนอยู่แล้วสิ กราดอนเองก็เป็นคู่หูของพวกเรานี่นะ แต่ถ้าหลังจากนี้พวกเราเจอของที่คล้ายๆกันก็ ขอบคุณพวกเธอมากนะ แต่ความหลงไหลของนักสะสมก็เหมือนกับกระแสน้ำ มาเร็วแล้วก็จากไปเร็ว หลังจากนี้ก็คงจะไปหลงไหลอย่างอื่นแทน แต่จะเป็นอะไรนั้นฉันก็บอกไม่ได้ กราดอนเห็นด้วยกับเขาเหรอเนี่ย อ่า ฉันเข้าใจแล้ว นี่คือการมองตาก็รู้ใจของนักสะสมสินะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับการยอมรับจากเทเบลลี่ซอรัสที่ฉลาดแบบนี้ การซื้อขายอาจไม่สำเร็จ แต่ความสัมพันธ์ยังคงอยู่ ถ้าในอนาคตอยากแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องการสะสม ก็มาคุยกับฉันได้ทุกเมื่อเลยนะ งั้นฉันไม่รบกวนพวกเธอแล้วล่ะ ขอให้โชคดีนะ จบแล้วครับ quest สั้นแค่นี้เอง สั้นมาก บอกก่อนอีกครั้งว่าผมไม่รู้ spoil แต่ผมแค่ไปเช็คแบบ recheck คร่าวๆ skim skim ว่า quest มันน่าจะหรือควรจะยาวประมาณไหนต่อหนึ่ง quest สำหรับในหัวข้อตรงนี้ ก็นั่นแหละถือว่าเป็นเรื่องราวเล็กน้อยๆอย่างที่ผมพูดไปเมื่อตอนต้นคลิปจริงๆว่าเออก็เป็นเหตุการณ์ที่เราสามารถพบเจอได้ระหว่างทางอ่ะอะไรอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเราคุยกับเขาหน่อยสิ
子供たちは今頃どうしているだろうか。ま、好きにすればいい。
เธอมาอีกแล้วเหรอ ตามสบายเลย แต่ฉันไม่คิดว่าเธอจะหาอะไรดีๆได้จากที่นี่หรอกนะ อืมถ้าลงไปอีกก็ไม่น่าเจอแล้วล่ะ เกี่ยวกับสมาคมวิจัยมรดกแห่ง Saurian ฉันเป็นแค่ผู้ดูแลของสถานที่ขุดสำรวจ หรือว่าจะพูดแบบนี้ก็ได้ ฉันเลือกที่จะมาเป็นผู้ดูแลที่นี่ก็เพราะว่าฉันไม่ต้องการตอบคำถามพวกนี้ ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ ลานประลองเพลิงศักดิ์สิทธิ์น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า หรือไม่ก็หาสมาชิกที่พูดถึงสถานะของตัวเองก่อน พวกเขาจะตอบคำถามด้วยความยินดี คือเหมือนเจ๊แกน่าจะขี้เกียจพูดขี้เกียจตอบอะมั้งเลยมานั่งกินลมชมวิวอยู่ตรงนี้ แต่วิวสวยนะ เออนั่งตรงนี้แกก็เข้าใจเลือกจุดนั่งอะชิลเลย วิวตรงนี้สวยมากลมน่าจะดี เกี่ยวกับความคิดของนักสะสม ความสนุกของการคัดเลือกของสะสมอาจจะเป็นเป้าหมาย ฉันไม่รู้ว่านักสะสมแบบฉันมีเยอะหรือเปล่า แต่เมื่อเร็วๆนี้พอเห็นของสะสมที่จัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ จู่ๆก็รู้สึกเบื่อขึ้นมาในใจอ่ะ ได้เวลามอบสิ่งเหล่านี้ให้กับคนอื่นแล้วล่ะ จากนั้นค่อยไปหาของสะสมที่สามารถสร้างความตื่นเต้นใหม่ๆให้กับประสาทสัมผัสได้ อ่า อย่างนี้นี่เอง งั้นก็เดี๋ยวเจอกันนะเจ๊ กลับดีๆล่ะ ฉันไม่ไปส่งนะ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับเจ๊ อ่ะ โอเค ก่อนเราจะปิดรายการคลิปนี้กันไป เรามาเช็คนิดนึงเราได้อะไรมา มันมันควรจะอยู่ตรงไหนอะ ตะกี้มันบอกว่าถูกบันทึกเข้าไปในรายการหรือว่ามันไม่ได้อยู่ในนี้วะ คือถ้ามันอยู่มันต้องขึ้นนิว เออ ถ้ามันอยู่มันต้องขึ้นนิว แต่ว่านี่ไม่ไม่มีอะ หรือว่าเป็น ไม่ ไม่ปะ ไม่รู้แฮะ เรา เราได้อะไรมา หรือเป็น ก็ไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์นะ ผม ผมไม่รู้ว่ามัน ไม่รู้ว่ามันเอามาเพิ่มไว้ในไหนอะ หรือเป็นเฟอร์วะ แป๊บนึงนะ ผมขอเช็คนิดนึง ผมลืมกดเอาไอ้พวก new ของ patch สี่จุดแปด ออก ตั้งแต่ไปสมัยไอ้ไปซิมูลังกาแล้ว <laughs> ลืมเคลียร์ออก แต่แสดงว่าไม่ใช่เฟอร์ครับ ผมว่าไม่ใช่เฟอร์ ไม่ ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ เออ มัน มันหาในนี้ไม่เจอด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นบอลที่สีแบบดำๆแดงๆหน่อยใช่ไหม เออ เออ ไม่รู้เลยว่า ว่ามันคืออะไรครับ อืม นั่นเนี่ย มัน มันไม่มีเลย ไม่มีอยู่ในนี้เลย หรือว่า ก็ เออ นี่ก็ไม่ใช่เว้ย เออ คืออะไรอ่ะ เรา เราเก็บเข้าไปในไหนวะ อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมค่อยไปหาอีกทีแล้วกัน ถ้าเจอก็เดี๋ยวมาบอกต่อในคลิปอื่น สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ตั้งใจมาดู หรือหลงทางมาดูโดยไม่ตั้งใจ เพราะว่าอัลกอริทึมของ YouTube มันนำพาให้เรามาเจอกันก็ตาม ถ้าหากว่าดูแล้วชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและช่องผมกันด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปของซีรีส์ Quest เส้นทางของผู้ถูกเลือกโดยมังกรนั่นเองครับผม